ฮ้ยไม่ได้ดาซี่ skin นี้มันไม่ใช่ดาซี่มันต้องสีฟ้าดิกดจับเดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งดาซี่มันป่าได้พี่ไหนเราเอา blue ก่อนนี่เป็นไงเรียกว่า blue ด้วยไม่ได้ฟ้าโคตรจะเหมือนนักแข่งอะผมพี่รอผมก่อนผมขอฟาร์มก่อนนะพี่นะพี่อย่ารีบกันนะเฮ้ยได้ยินเสียงนี้ปะ เฮ้ยได้ยินด้วยว่ะเอาเรื่องจัดเสียงกามผมมันลั่นนะทุกคนไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยฟังนะ เนี่ยพี่อย่าเพิ่งนะผมกำลังภูมิใจกับกามที่มันลั่นอยู่ เอาดิเอาไหมอะมากับ รู้เรื่องสะบึ้มจัดไหนพี่เดวอยู่ไหนผมรู้พี่อยู่นี่ ไม่รอดหรอก วายวายตูม เอาบัลล่า อุ้ย แล้วแต่นะ วายวาย วายไม่ได้เราทำอย่างนี้ไม่ได้ดิวะเราต้องมีน้ำใจนักกีฬาหน่อยดิพวกเรา